โดโม สวัสดีครับ มา มื้อนี้เฮ็ดกะไดโยเสะสึครับ กะเป็นช่างเชื่อมญี่ปุ่นละ เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นกะสิมีแบบประกอบงานเชื่อมเนาะครับ ประกอบชิ้นงาน ลักษณะกะสิเป็นแบบนี้แหละครับ งาน ก่อนอื่นเนาะครับ หลังจากที่ผมได้เตรียมใส่เลียวเตรียมชิ้นงานไว้เมื่อวานแล้วเนาะครับ ก็มาเจียบากฮูเนาะครับ บากฮูน้ำเมกิครับ น้ำเมกิ เวลาเขาไปหลอมเชื่อมเหล็กเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านเนาะครับเนาะ บ่ให้มันค้าง หลังจากนั้นก็มาเป็นไคซากิครับ เจียเหล็กแล้วครับ เจียไอ้ร่องเชื่อมแล้วครับ เจียไคซากิเนาะครับเนาะ นี่ครับ เจียแบบตรงนี้เราต้องเชื่อมแล้วเราต้องมาเจียให้มันเรียบจั่งซี้นะครับเนาะ นี่คือการเช็คฮูเช็คหยังพร้อมเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราเจาะฮูไปแล้วเนาะครับ ในคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็สิมาประกอบงานให้เบิ่งครับ อันนี้ก็สิประกอบแบบนี่ครับ เฮ็ดเป็นรูปแบบนี้ครับ วากุนี่แหละครับ สี่เหลี่ยมกะ หลังจากนั้นก็แต้มงานก่อนครับ เอาให้มันส่ำกันเนาะครับเนาะ ฮูฝั่งนั้นฝั่งนี้เนาะครับเนาะ แต้มเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาเช็คมุมครับ แต้มหัวมุมก่อนเนาะครับเนาะ หัวมุมสี่ฝั่งแล้วก็มาเช็คไทคาคุครับ เช็คมุมฉากเนาะครับ ว่ามันตรงกันบ่ แล้วก็มาเช็คซุมโป เช็คขนาดโอเคบ่เนาะครับเนาะ ต้องเช็คหัวมุมสองฝั่งเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่างานเราต้องบ่ให้มันเบี้ยวเนาะครับเนาะ ให้มันเป็นมุมฉาก สำหรับมุมฉากก็ส่วนมากเขาก็ต้องเช็คแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใช้ฉากก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็อาจสิช้านะครับ มันเป็นเทคนิคของแต่ละคนเนาะครับ ผมก็วัดสี่มุมส่ำกันแล้วก็คือจบครับ สำหรับช่างทุกคนก็น่าสิเข้าใจเนาะครับ ในการวัดมุมวัดไอ้ฉากนะครับ หลังจากนั้นก็แต้มแต้มแล้วก็มาพลิกงานครับ พลิกงาน งานก็สิหนักจักหน่อยครับ ก็ต้องใช้เครนพลิกครับ แต่เวลาพลิกก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันเฮ็ดให้ขาหักขาหยังได้นะครับเนาะ ลักษณะงานที่แต้มไว้ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ แล้วผมก็หมุนครับ มาแต้มมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งก็ต้องมาเช็คใหม่นะครับเนาะ มาเช็คอีกฝั่งหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เช็คงานเช็คหยังแล้วก็มาเริ่มเชื่อมกันเลยครับ เชื่อมงานก็ต้องหันฝั่งเชื่อมนะครับเนาะ ก่อนเชื่อมก็ต้องแต้มให้มันหลายๆ จักหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้งานเราโยกนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็มาเจียครับ เจียเหล็ก เจียที่เราเชื่อมแล้วนะครับเนาะ ข้างหัวมันครับ เจีย เจียแล้วก็ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ เคลียร์เกครับ ให้มันเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เอาขี้เชื่อมออกแล้วก็เสร็จครับ บัดนี้ก็เอาออกไปแพ็คส่งลูกค้าไปหลอมครับ เสร็จแล้วครับ งานประกอบงานมื้อนี้